ๆค่ะพี่ขอผอมๆเลย
อ่า
100,000ก็มีแล้วว่า
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับวันนี้ เรามาอยู่กันนอกสถานที่ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี 2021 ก่อนนะครับ EP นี้ถือว่าเป็น EP แรกของปีใหม่ปีนี้เลยนะครับวันนี้จะพารู้จักกับอาชีพอะไรนะครับก่อนอื่นเราอยู่กันข้างนอกสถานที่ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆอย่าง BoonHelp Cafe ของเราก่อนจะรู้จักกับอาชีพนี้เราไปดูภาพบรรยากาศของคาเฟ่สวยๆวันนี้ก่อนดีกว่า ไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่าวันนี้เราพารู้จักกับอาชีพหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพที่พี่ตูนก็ อยากจะเป็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราให้พี่แฮมแนะนำตัวก่อนว่าพี่แฮมปัจจุบันชื่อเสียงอะไรแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมแฮมมนเฉลิมสิทธิเดชครับเป็นช่างภาพอิสระครับผม
โอ้โหช่างภาพ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นอาชีพที่พี่ตูนเคยอยากจะเป็นเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
จริงๆอยากจะรู้ว่าพี่แฮมเนี่ยการเป็นตากล้องของพี่แฮมเนี่ยนอก เด็กๆคุณน่าจะรู้แล้วว่าถ่ายภาพ
อือฮึ
แล้วนอกจากการถ่ายภาพหรือการถ่ายรูปเนี่ยทำอะไรบ้างครับผม
นอกจากถ่ายภาพแล้วก็ต้อง process เสร็จแล้วก็ต้องมาส่งงานให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าแต่ละงานจะเป็นงานอะไรอย่างพี่ก็รับปริญญางานบวชงานแต่งงานอีเวนต์งาน portrait แล้วก็งานมี
อืม อืม
interior บ้างเล็กน้อยบางครั้งครับ
ก็รับทุกอย่างที่เป็นงานถ่ายภาพ
รับทุกอย่างที่เป็นงาน ถ้าเราดู scope งานแล้วว่างานนี้เราสามารถรับได้เราตัวเราไหวก็จะรับเองถ้าสมมุติว่างานไหนที่เราไม่ถนัดเราอาจจะมีทีมมีรุ่นพี่อย่างเงี้ยเราก็จะดันงานต่อให้พี่เขาอีกทีนึงครับ
อืมโหก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันนี้การถ่ายภาพก็เป็นที่ต้องการแล้วอย่างนี้เนี่ยทักษะของการถ่ายภาพเนี่ยมันต้องเรียนรู้อะไรบ้างไหมครับยากไหม
ทักษะของการถ่ายภาพคือเราต้องรู้จักกล้องของเราก่อนครับเหมือนที่เราจะรู้จักคนนะเราต้องรู้จักกล้องว่ากล้องมันใช้งานยังไง
อืม
ISO คืออะไร f-stop คืออะไร shutter speed คืออะไรแล้วเราก็ลองถ่ายครับ ของการเราอยากจะเก่งเราต้องฝึกบ่อยๆ
อืม
เราอยากรู้ว่าเราถ่ายอย่างนี้ยังไงเราไปดูภาพในอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็ อยากถ่ายได้อย่างเงี้ยก็ไปลองตั้งค่าดูลองปรับ
อืม
F ลองปรับชัตเตอร์ถ้าสมมุติอยากถ่าย
อืม
landscape กลางคืนเราก็ต้องมีขาตั้งช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมหัดไปเรื่อย
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาถ่ายกันแบบเป็นไฟวิ่งวิ่งเนี่ยมันต้องมีขาตั้งกล้องใช่ไหมครับพี่แฮม
ๆอ่าใช่ ใช่มีใช่ครับผม
อืมแล้วอย่างนี้ ประเภทของกล้องที่พี่แฮมใช้ถ่ายทำเนี่ยมันมีเป็นแบบไหนบ้างครับผม
มันมีตั้งแต่ DSLR มี mirrorless
อืม
ตอนเนี้ยที่เป็นตลาดตอนเนี้ยครับมี2อย่างแต่ส่วนมากพี่ใช้เป็น DSLR full frame แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีทั้ง
อืม
mirrorless full frame ก็มี mirrorless ธรรมดาก็มีอยู่ที่ว่าใครจะเอากล้องตัวไหนมาใช้มากกว่ากัน
อืม
อยู่ที่ว่าใครถนัดกล้องตัวใครถนัดฟังก์ชันไหนกล้องตัวไหนมากกว่าก็เอามาใช้ตัวนั้น
แล้วแต่ช่างแต่ละคนมากกว่าว่าเขาถนัดกล้องแบบไหนมากกว่าแต่ก็การถ่ายภาพมามันก็เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ process
อ๋อขั้นตอน
การแต่งรูปใช่การแต่งรูปก็สำคัญครับบางทีแบบว่าถ่ายเสร็จแล้วโอเคคนชอบแต่บางทีแบบเอาเราอาจจะยังไม่ชอบเราอยากได้โทนอย่างนี้เราก็ใส่ preset เพิ่มปรับนู่นปรับนี่ในแล้ว Lightroom หรือว่า Photoshop เพิ่มเติมเข้าไป
อืมโอ้โหพี่แฮมอย่างนี้ขั้นตอนของการถ่ายภาพนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพสมมุติว่าพี่ตูนเนี่ยจะจบปริญญาตรี
ใช่ครับ อือฮึ
จะ ถ่ายรูปรับปริญญาเนี่ยจะจ้างพี่แฮมถ่ายภาพเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเวลาการคุยงานกัน
ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะมาทาง เพื่อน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 บอกเพื่อนแล้วก็ Facebook เดี๋ยวนี้มีโซเชียลมันดีหน่อยหางานง่ายแล้วก็เหมือนเวลาพี่จะถามกันว่าถ่ายภาพเต็มวันครึ่งวันครับเราก็จะบอกราคาไป
อืม อ่า อ่า อ่า
ถ้าเต็มวันครึ่งวันเสร็จดีลงานชอบผลงานเราจะให้ลูกค้าดูงานในเพจเราก่อนว่าเอองานเราเป็นอย่างนี้นะครับสไตล์ประมาณนี้สีประมาณนี้โทนประมาณนี้แล้วก็ถ้าลูกค้าโอเคก็จะมาจำพอถึงเวลาวันงานเราก็จะ
อืม อ่า
ถ่ายเลยก็คือถ่ายพี่เดี๋ยวนี้พี่จะเป็นแบบแนว candid บ้างเวลาเรามีมุมเจอตรงมุมตรงไหน
อืม
ก็ถ่ายเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที น้องบัณฑิตจะไม่ได้เจอเพื่อนและเรียนจบไปบางทีแบบรวมตัวกันยากเพราะเราก็จะเก็บ
อืม
moment นั้น
อืม
บางทีเมื่อก่อนพี่จะแบบต้องมานั่งดูมุมตรงนี้ตรงมาคณะนี้มีอะไรเด่นๆแต่นี้ไม่ต้องแล้วบางทีแบบว่าน้องน้องบางคนไม่เดินเดินไม่ไหวแล้วก็เน้นถ่ายครอบครัวถ่ายเพื่อน
อืม
แล้วก็เก็บละแวกข้างๆคณะหรือว่าถ้าแบบว่าน้องเดินไหวแล้วก็พาลากเลยอยากไปไหนก็ไปหมดเลยครับ
อืม
เสร็จแล้วก็มาถ่ายเสร็จ แต่งรูป
อืม
แต่งรูปแล้วพี่ก็ใช้เวลาทำ demo 2 วัน3 วันแล้วแต่งงานแล้วก็
อืม
ส่งงานไม่เกิน2 อาทิตย์ส่งงานเสร็จก็จะส่งมาแฟลชได้เดี๋ยวง่ายกว่า ส่งมาแฟลชได้เลยแล้วก็ขอที่อยู่ส่งงานให้ลูกค้าคือจบงาน
อืม
process พอรับปริญญา
อ๋อก็ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างการส่งงานก็ค่อนข้างง่ายดายมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับเมื่อก่อน write ใส่แผ่นแล้วบางทีลูกค้าเปิดไม่ได้ก็ต้องส่งไปใหม่ก็
อ่า ครับ อ่า
แต่นี้แฟลชไดรฟ์ก็บางทีก็มีปัญหานะบางทีว่าลูกค้า เสียบเครื่องคอมที่ทำงานแล้วมีไวรัส ก็ต้องอัพ
อ๋อ
Google Drive ส่งไปใหม่
อ๋อก็ถือว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นกระบวนการทั้งหมดของการรับงานถ่ายภาพหนึ่งงานเลยจากลูกค้า
ใช่ครับอันนี้เฉพาะรับปริญญานะ
อาแล้วถ้าเกิดเป็นงานแยกย่อยอื่นอย่างเช่นงานบวชงานแต่งนี่ก็จะมี
ถ้างานบวชงานแต่งจะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าสมมติงานแต่งเราต้องคุยรายละเอียดงานมากกว่านี้ว่าลูกค้างานเป็นยังไงหรือว่าบางทีแบบว่าถ้า
อืม
ลูกค้าบางคนเขาอยากให้ไปดูสถานที่หรือว่าไปนัดเจอนัดคุยอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึง
อืม โอเคครับก็ถือว่าวันนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับอาชีพตากล้องนะครับเดี๋ยวไปดูกัน part ต่อไปว่าพี่แฮมเรียนอะไรมาแล้วกว่าจะมาเป็นตากล้องเนี้ยยากไหมอย่าไปดูกัน part 2ดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับอาชีพวันนี้นะครับช่างกล้องหรือช่างถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าเส้นทางสู่การเป็นอาชีพของตากล้องของพี่แฮมเนี่ยพี่แฮมเรียนอะไรมาจบอะไรมาเข้าคณะอะไรแล้วถึงได้มาทำอาชีพนี้ได้ครับผม
อือฮึ พี่จบเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ
อืม
สาขามัลติมีเดียแต่ว่ามัลติมีเดียส่วนมากจะเป็นสายแอนิเมชันสายออกแบบสายครีเอทีฟแต่ว่ามีสายภาพก็มีครับแต่ว่าน้อยแต่ถ้าสมมติว่าน้องที่สนใจจริงๆอยากจะเรียนสาขาถ่ายภาพก็เลือกสาขาถ่ายภาพภาพยนตร์ได้เลยเพราะว่าสาขานี้เขาจะมีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอให้เราเลือกสายภาพยนตร์สายหนังอะไรเงี้ยให้เราเลือกว่าเราอยากสนใจทางด้านไหน
อืม อืม ครับ อืม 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 อืมแล้วอย่างนี้แบบมีเด็กถามพี่ตูนบ่อยครับว่าถ้าเกิดจะเรียนแต่ถ่ายภาพอย่างเดียวเนี่ยมีที่ไหนเปิดสอนบ้างครับหรือว่ามันไม่มีครับผม
ถ่ายภาพอย่างเดียวพี่อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ว่าส่วนมากเรื่องถ่ายภาพเราสามารถศึกษาเองได้
อืม
การที่เราจะเริ่มถ่ายภาพเราเริ่มจากสิ่งเราชอบก่อนเราเริ่มจากถ่ายโทรศัพท์ก่อน
อืม
บางทีถ่ายโทรศัพท์แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากขยับว่าไปเป็นกล้องอย่างนี้
อืม อืม
อย่างพี่เปลี่ยนกล้องมาตั้งแต่กล้องราคาถูกยันมาถึง full frame แล้วก็พี่ก็เลยแบบว่า ถนัดมาเรื่อยๆค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ
อืมแล้วอย่างงี้ตอนที่เรียนอย่างที่บอกมันแบ่งสายในการเรียนไหมอย่างของมัลติมีเดียของพี่แฮมเนี่ยมีแบ่งสายไหมว่าแยกย่อยอะไรบ้างครับผม
อย่างมัลติมีเดียคือ detail หลักๆที่ตอนที่สมัยพี่เรียนนะครับเป็นเว็บกับแอนิเมชัน
อืม
เรียน 3D เรียนปั้นโมเดลซะมากกว่าแต่ว่า แล้วก็มีเรียนตัดต่อด้วย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นสายถ่ายรูปเลยมีเรียนแค่ตัวเดียวซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานที่เราต้องเรียนอยู่แล้วแต่ว่าที่เหลือพี่ก็มาหัดเองมาเรียนเองแล้วก็
อืม อืม
หาจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับถามจากอาจารย์อะไรเงี้ยครับผม
ก็ถือว่ามันก็ต้องฝึกฝนกันต่อยอดกันแต่ว่าในคณะอย่างงี้ก็ต้องก็มีสอนอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่ครับ มีสอนครับแต่ถ้าสมมุติว่าคณะไม่มีเรียนมันจะมีวิชาที่เป็นวิชาเลือกเสรีอะที่เราต้องเรียนเราก็ไปลงเพิ่มได้ว่าเออเราอยากเรียนสตูดิโอเราอยากเรียนการจัดแสงเราอยากเรียนการล้างฟิล์มอะไรเงี้ยมันมีให้เราเลือกอยู่แล้ว
อ๋อ อืมก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสายในการเรียนมาเนาะ
ใช่
นะครับแล้วอย่างงี้เนี่ยตั้งแต่พี่แฮมทำงานเป็นช่างภาพเนี่ยอะไรที่คิดว่ามันเป็นข้อดีที่พี่แฮมรู้สึกว่าสนุกกับมันแล้วแบบเฮ้ยเราอยากออกไปทำงานอยากออกไปถ่ายภาพทุกวันนะครับ
ข้อดีของการถ่ายรูปคือเราสนุกเวลาเราทำงานสนุกเรามีความสุขเราก็จะเต็มที่กับงานมันเราได้แบบเจอลูกค้าใหม่ๆเจอลูกค้าแปลกๆหรือว่าเจอ เพื่อนลูกค้าแปลกๆหรือว่าเจอญาติบัณฑิตแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วมันแล้วแต่ feeling แต่ละวันมันไม่เหมือนกันบางวันดีก็ดีบางวันอาจจะมีเครียดบ้างแต่ว่า
อา
ถ้ามันจบงานก็คือจบแค่นั้นเอง
อา อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงลูกค้าแปลกๆนี่ยังไงบ้างครับอย่างยกตัวอย่างหน่อย
พร้อมอย่างนี้ก็ทีก็ขอผอมๆค่ะพี่ขอผอมๆเลย
<chuckles> อา
ถ่ายหนูผอมๆนะคะพี่ก็จะแซวว่างั้นพี่ต้องขุดหลุมแล้วถ่ายสูงๆอะไรเงี้ยจะได้ผอมๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอมเมนต์จากลูกค้าหรือเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากจะได้เนาะ
ใช่ แต่ลูกค้าเดี๋ยวนี้เขา ต้องผอมสวยอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองเราเป็นช่างภาพเราก็ต้องไม่ได้ว่าสักแต่จะถ่ายเราก็ต้องหามุมเวลาเจอหน้าลูกค้าเราก็ต้องสังเกตกันว่าลูกค้าหน้าตาอย่างนี้มุมนี้สวยหันข้างสวยหน้าตรงสวยอะไรเงี้ยเวลาเราถ่ายผู้รูปเราจัดท่าให้เขาอะเราจะได้เออถ่ายอย่างเงี้ยโอเคไหมแล้วก็ให้เขาดู
อา อา อืม อืม
ถ้าเขาโอเคอ่ะโอเคงั้นก็คือมุมประมาณนี้ได้เลยก็สบายสบาย
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นข้อดีของอาชีพตากล้องนะครับแต่ว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้ามันพูดถึงเป็นข้อเสียจริงๆพี่ตุลไม่อยากมองว่าเป็นข้อเสียจากอุปสรรคดีกว่าตั้งแต่เป็นตากล้องมาเนี่ยอุปสรรคในการถ่ายภาพเจออะไรบ้างครับ
อุปสรรคครับก็กล้องเสียกลางงานมีอยู่ครั้งหนึ่งก็แบบว่าอยู่ๆกล้องพังคือเราอาจจะใช้งานหนัก ใช้งานกล้องเราหนักจนเกินไปแล้วเราก็ไม่ได้แล้วพี่ก็ไม่ได้มีกล้องตอนนั้นพี่ไม่ได้มีกล้องสำรอง
อ่า
แล้วเพิ่งกำลังถ่ายงานอยู่แล้วอยู่ๆก็รวนเลยแล้วเราไม่รู้แล้วแต่ว่าก็ยังลากจนจบงานได้แล้วก็จบงานปุ๊บก็
อืม
ดูเงินเก็บแล้วก็ซื้อกล้องใหม่เลย
ก็ต้องก็ยังมีก็ว่าแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์ใช้ทำมาหากินเนาะ
ใช่ครับมันต้องใช้จริงๆเพราะถ้าสมมติตัวหนึ่งพังแล้วเราไม่มีตัวสำรองเราก็ยากเหมือนกัน
อืม อืม
ที่จะรับงานอื่นต่อ
อืมก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เด็กทุกคนถ้าเกิดมาเป็นวันหนึ่งก้าวมาเป็นช่างภาพเหมือนพี่แฮมเนี่ยก็ต้องเจอแล้ว
อือฮึแล้วก็
ก็ต้องมีสำรองต้องมีอะไร
อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งหน้างานที่เราสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอหน้างานว่าเราจะเจออะไรบ้างเช่นอย่างเราไปถ่ายงานแต่งเราเจอนายพิธีที่แบบว่าเนียบ บอกเขาว่าเออนายพิธีครับ ขยับให้หน่อยครับหลบให้หน่อยครับอะไรเงี้ยเพราะบางที รูปเราถ่ายอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเป็นคนเก็บรูปแต่นายพิธีเขาเป็นแค่พิธีกรเขา
ครับ อา
รูปมันอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตลอดนายพิธีเขาเป็นแค่คนดำเนินงานเราต้องไปคุยกับเขา
<chuckles> อา
ซึ่งบางทีมันก็มีบางงานที่คุยง่ายบางมันก็มีบางงานที่แบบเจอคนแก่หน่อยดื้อหน่อยก็ไม่ฟังแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เราก็
อา อ๋อ <chuckles>
ต้องหามุม ที่ถ่ายแบบไม่ติดเขาแทน
อา
ประมาณนั้นครับ
ก็ถือว่าก็ต้องเขาเรียกว่ามีเซนส์ในการถ่ายหรือมุมของเราด้วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอเคก็ถือว่าอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เด็กทุกคนต้องเจอแล้วอย่างงี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่อะครับพี่แฮม
ครับ
แล้วเขามีความฝันว่าอยากจะแบบเป็นตากล้องหรือช่างถ่ายภาพแบบพี่แฮมเนี่ย
อือฮึ
พี่แฮมมีอะไรที่แนะนำน้องๆที่เตรียมตัวจะเรียนหรือจะก้าวสู่การทำงานแบบนี้บ้างครับ
ตอนสิ่งที่เราอยากเตรียมตัวก็คือเตรียมตัว ถ่ายรูปสำคัญเลยคือมุมมองครับมุมมองสำคัญมากบางทีอย่างพี่ก็มีแบบว่าถ่ายงานแล้วตันคิดมุมไม่ออกก็มี
อืม
แต่ว่าบางทีบางงานที่แบบมันเป็น feel อารมณ์เราก็ปล่อยไหลไปเลยเราก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันเราแค่แบบเน้นโฟกัสเน้น
อืม
candid ให้ได้เก็บอารมณ์ภาพ moment ต่างๆของลูกค้าให้ได้มากที่สุดก็พอแล้ว
อืม
ก็การเตรียมตัวของพี่ก็มีเพิ่มเติมก็แล้วแต่งานอีกว่าเราต้องงานบางอย่างถ้าอย่างเช่นงานเราถ่ายอาหารถ่าย interior เราก็ต้องทำการบ้านก่อนเลยว่าลูกค้าอยากได้
อืม อืม
reference ประมาณไหนอยากได้ภาพประมาณไหนเราก็ต้องหา
อืม
reference หาอุปกรณ์เตรียม prop เตรียมอะไรแล้วเตรียมเราก็ต้องดูสถานที่ว่าเออแต่ละที่นั้นมีจุดเด่นจุดอะไรยังไงถ้าเราถ่ายวิวอย่างอือฮึ
อืม สังเกตมุมมองต่างๆนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ตัวอย่างมีเยอะแยะบางทีหาสามารถดูในยูทูบได้บางทีเดี๋ยวนี้ช่างภาพที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ก็มีเขาก็อย่างมันจะมีช่องหนึ่งที่เขาแบบรีวิวการถ่ายรูปต่างๆเราก็สามารถไปดูแล้วเราก็ไปศึกษาแล้วเราก็ไปทดลองใช้ถ่ายงานได้
อา
ครับผม
อืมก็ถือว่าถ้าใครที่อยากจะถ่ายภาพเป็นก็อาจจะต้องฝึกตั้งแต่วันนี้ชอบมุมมองชอบการถ่ายภาพเริ่มจากโทรศัพท์มือถือก่อนก็ได้เนาะปัจจุบันนี้สมาร์ตโฟนก็สามารถถ่ายได้เหมือนกล้องโปรเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะก็อยากให้น้องฝึกๆบางคนอาจจะ คิดว่าไม่มีอุปกรณ์ถ่ายไม่ได้แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้มันถ่ายได้ใช่ไหมครับพี่แอม
ใช่ครับ เราเก็บเงินครับแล้วถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องเก็บเงินอย่างพี่ทำงานตั้งแต่เด็ก ก็อยากได้อะไรก็เก็บถ้า ถึงเวลาจริงๆมันขาดเลยยังไงผู้ใหญ่ผู้พ่อแม่เราเขาก็ช่วยโปะให้ได้อยู่แล้ว
ก็ถือว่าวันนี้ได้ความรู้จากการเป็นช่างภาพหลายๆอย่างเลยว่าเรียนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำงานแบบไหนแล้วสำหรับเด็กที่อยากจะทำงานแบบนี้
ครับ
เดี๋ยว part ต่อไปเป็น part สุดท้ายครับพี่แฮม เราจะไปเปิดรายได้ของช่างภาพกัน
<laughs>
ว่าเป็นยังไงนะครับหลายคนรอดูทุก part เลยที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพว่ารายได้ครับเดี๋ยวไปเจาะกัน
อือฮึ ครับผม
part 3เดี๋ยวว่ารายได้ของช่างภาพเป็นแบบไหนแล้วโอกาสเติบโตเป็นยังไงบ้าง แล้วครับก็มาถึง part สุดท้ายครับพี่แฮมเมื่อกี้เราไปเจาะลึกแล้วพี่แฮมเรียนอะไรมา
ครับ
ทำงานแบบไหนแล้วก็การจะทำงานแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
รายได้ครับพี่แฮมช่างภาพมีรายได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างครับ
รายได้ ตัวก่อนเลยว่ารายได้ช่างภาพไม่ตายตัวครับอยู่ที่ว่าเดือนหนึ่งเรามีงานมากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีงานเยอะก็อาจจะอยู่ที่10,000ถึง50,000แล้วแต่งานแล้วแต่ว่า
อืม
งานแล้วแต่ rate ราคาเราว่าเรารับ rate ราคาเท่านี้งานเรามีประมาณไหนกี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ยครับ ถึงแสนก็มีแล้วว่าถ้านอกจากว่าเป็นทีมใหญ่คนที่เขามีฝีมือคนที่เขาแบบว่าติดตลาดแล้ว
อ๋อ ห
เหมือนช่างภาพดังๆที่เขาถ่ายงานแต่งดาราเงี้ยคือราคาก็สูงเช่นกัน
ลักแสนก็มีเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับอยู่ที่ฝีมือ
อยู่ที่ฝีมือด้วยก็ทุกคนก็ต้องฝึกฝนมันมีเรื่องของโปรไฟล์เรื่องของการถ่ายภาพมันก็จะมีทั้งงานดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็มันเป็นผลงานของเราเนาะ
ใช่ครับ สิ่งสำคัญเลยคือเก็บ port ครับขยันถ่ายขยันออกไปถ่ายอย่าขี้เกียจพี่ก็เคยมีช่วงทั้งคึกจริงๆแล้วก็ขี้เกียจจริงๆแล้วแต่บางทีแบบเราถ่ายงานบ่อยๆเราก็เบื่อเราก็อยากพักแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบว่างานไม่ค่อยมีเลยเราก็ต้องขยันหน่อยชวนน้องไปถ่ายรูป
อ๋อ อา อาก็
เก็บ port ชวนหานางแบบไปเราจะได้หามุมหาอะไรเผื่อว่าน้องมี connection มีรุ่นพี่เราก็ได้ connection ต่อ
อา อา
อ่าฮะ connection ก็สำคัญเหมือนกันครับ
อืม <chuckles> ก็ถือว่าก็ต้องขยันเนาะ
ใช่
แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ความขยันเลยรายได้
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับขยันมากก็ได้มากขยันน้อยก็ได้น้อย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วอย่างงี้เนี่ยจริงๆแล้วอยากจะถามพี่แฮมอีกเยอะมากเลยนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติใครมีข้อสงสัยเดี๋ยวค่อยทักมาถามอีกทีแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ขอคำถามสุดท้ายดีกว่าช่วงท้ายของรายการดีกว่านะครับพี่แฮมคิดว่าอาชีพของพี่แฮมเนี่ยในอีกสัก10ปีข้างหน้า คิดว่าอาชีพตากล้องเนี่ยหรือช่างถ่ายภาพอิสระเนี่ยยังน่าสนใจที่แบบจะประกอบอาชีพนี้อยู่หรือเปล่า
พี่ว่ามันก็ยังน่าสนใจนะเพราะว่าถ้าไม่มีช่างภาพก็ไม่มีรูป
อืม
ถูกไหมเพราะว่า ต่อให้เราตั้งกล้องเฉยๆแล้วเราก็ต้องกดชัตเตอร์อยู่ดีกล้องมันไม่
อา
run เองถ้าสมมติมันไม่เหมือนกล้องวิดีโอที่แบบวิดีโอเราปล่อยไหลได้เลยแต่ว่าภาพนิ่งยังไงก็ต้องมีคนถ่าย
อา อา
ยังไงอาชีพนี้ก็ยังสามารถอยู่ได้ยาวๆแหละ
แล้วอย่างงี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าท้ายรายการแล้วถ้าเกิดสมมุติเด็กอยากจะ จ้างพี่แฮมถ่ายภาพเนี่ยสามารถติดตามผลงานพี่แฮมได้ที่ไหนได้บ้างแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะติดต่อเรื่องของงาน
ครับ
มีช่องทางไหมครับ
มีครับพี่มีแฮมมีเพจหมูแฮมโฟโต้ครับแล้วก็ถ้าเป็นงานแต่งก็จะเป็นลากไม้รับถ่ายภาพงานแต่งครับ
อา อาเดี๋ยวนะขออนุญาตใส่ไว้ใน description ข้างล่างแล้วกันนะครับเผื่อมีคนติดต่องานพี่แฮมไป
ได้ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ
โอเคยังไงวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีคำถามอีกมากมายถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจเกี่ยวกับอาชีพนี้ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้วิดีโอเนาะเดี๋ยวจะเอาส่งให้พี่แฮมดูว่ามาตอบคำถามว่าใครอยากเรียนยังไงแบบไหนบ้าง
ได้ครับ อือฮึ
นะวันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนเวลาพี่แฮมเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องสำหรับอาชีพวันนี้นะครับเราได้ความรู้ดีๆจากพี่แฮมไม่มากก็น้อยนะครับหากใครสนใจอยากจะจ้างพี่แฮมเพื่อไปถ่ายภาพงานต่างๆนะครับสามารถดูได้ใน description ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยอย่าลืมกระทืบไลค์กับคลิปนี้ด้วยถ้ามันมีประโยชน์หากใครอยากจะมา Boonhelp Cafe นะครับสามารถดูได้แผนที่ร้านเลยเดี๋ยวพี่ตูนจะใส่ข้อมูลของร้านเอาไว้นะครับบรรยากาศสวยๆสบายๆกับสถานที่ของเรานะครับหากน้องไหนสนใจอาชีพไหนสามารถคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ตูนพารู้จักกับทุกอาชีพเรียนในสิ่งที่ใช่ทำในสิ่งที่ชอบเปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพในอนาคตเดี๋ยวเจอกัน EP หน้ากับ Keep Learning Channel ครับ Channel ของคนมีฝันสวัสดีครับ